ชอบมากก็คือฮานามิ Experience ทุกคน อุ้ยน่ากินมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับพีท Life is a Peach นั่นเอง แล้วก็สิ่งที่เราทำเป็นประจำก็คือกินนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพีทจะพาทุกคนไปที่หมู่บ้านชาวประมง ซึ่งก็คือหมู่บ้านอิเนะนะ มันจะอยู่แบบติดทะเลเลย มีบ้านเก่าๆเป็นบ้านชาวประมงนะคะ ในที่สุดพีทก็มาถึงอิเนะแล้วนะคะ หมู่บ้านชาวประมงโอ้กลิ่นมาก่อนเลยทุกคน กลิ่นทะเลมาเลยค่ะโอ้สวยมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปหาเรือดีกว่าพี่เห็นเขาล่องเรือกันออกไปข้างนอก เราลองไปหาเรือบ้างแต่ว่าไม่รู้เป็นทริปที่แบบไม่ได้อยู่ในทริปแล้วก็ ไปก็ไปไม่มี plan อะไรเลยฉัน ตะกี้นะคะก็เข้าไปใน Visitor Center เพื่อที่จะไปจองเรือนะคะ แต่เขาบอกว่ามันไม่มีเรือแบบเป็นบริษัทจองเหมือนที่ไทย มันจะเป็นชาวประมง local ถ้า you อยากจะไปเรือกับคนนี้ you ก็ต้องโทรจองแบบ directly อย่างเงี้ย ซึ่งเราแบบเบอร์โทรก็ไม่มี โทรศัพท์ก็โทรไม่ได้ อุ๊ย ท่อน่ารักนี่นะคะ ท่อของเมืองอิเนะค่ะ ก็เป็นรูปเรือน่ารักจัง เราก็เลยไปที่ information center เขาก็บอกว่าเออเนี่ย ปกติแล้วอ่ะ you ต้องโทรหาเองนะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเธอพูดญี่ปุ่นก็ไม่ได้ โทรศัพท์ก็ไม่มี ฉันก็เลยช่วย คุณป้า information center ก็บอกว่า พอไปยืนตรงท่าเรือนะ แล้วก็เอาป้ายนี้ไปชู เขาก็จะรู้ว่าเนี่ย เขาต้องมารับตรงท่าเรือ น่าจะใช่นะ ลุงเรียกแล้วใช่ไหม มาแล้ว เอ๊ะ อ่ะ โอเค
Where is your country?
Thailand
Thailand.
โอ้น่ารักจังเลยคุณลุงมีที่แปลภาษา อันนี้นะคะก็เรือคนละ1,000 เยนครึ่งชั่วโมงด้วยกัน ใครฟังออกช่วยคอมเมนต์แปลให้ด้วยนะคะเพราะทางนี้ไม่รู้เรื่องค่ะ
大きな屋根は造り酒屋の向井酒造様。日本とすでにお酒に酔ったようにも見え、今赤米で作る赤米酒、稲満会が人気があります。
บ๊ายบาย
หลังคาใหญ่ข้าง ๆ นี้คือร้านเหล้า เหล้าอิชิกาวะ เหล้าสาเก
โอ้ ว้าว
มีเหล้าอร่อยอร่อยเยอะเลย
อุ้ยมีภาษาไทยด้วยเลย
この通りからね、寅さんが訪ねてこられたということです。なぜブリかと言いますと、この稲はブリの三大漁場です。
คุณลุงแกก็พาดาราไปเที่ยวด้วยหลายคนแล้วนะนางก็มีรูปแปะเต็มเลยนะ
富山県、そしてこの船屋の2階の使われ方はね、おじいちゃん。
おばあちゃんのお部屋にされたり、若者の部屋にされたり、から宮様の帰るシーンがロケされたということですね。
อุ้ยแม่ มันเรียงลายแบบ หลายตัวมากดูสิ
はい、ロケの多いところがここ。
เขาให้เลี้ยงเอา
อ๋อเขามีหน้าละมาใหญ่เลย
เอาแล้ว
はい。
เอาแม่
มีฮานามิคนละอัน
そしたらこれね、これカメムシの餌です。
แจกฮานามิ อ่ะเจอตะกี้นี้
これね、ますからね、皆さん後ろ向きですね。
อ่ะ ฮานามิฮานามิ อ่ะพ่อลองมั่งพ่อลองมั่งถือที่มือเลยไม่ต้องกลัว
มันจิกดิ
นี่มันรู้มันไม่จิกเราด้วยเขาแบบรู้จักวิธีการเอาฮานามิอ่ะเขาเอาเฉพาะตอนบนน่ะ เอ้า ล้อเล่นเขาเอามือฉันไปด้วยมา มา โอ้ยโอ้ยอะค่ะมามา มา ฮานามิ สวยจังเลย ลงมาจากเรือแล้วค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าประทับใจมากเป็น 1,000 เยนที่คุ้มค่ามากเพราะว่าขึ้นเรือปุ๊บนะลมโกรกกลิ่นโชยชอบมากก็คือฮานามิ Experience ทุกคนเอาฮานามิไปแจกนกนางนวลอ่ะ เฮ้ยทุกคนคะ ลิง ลิง ลิงหัวหินเนี่ย นี่ไงลิงมองไงเลย กินไงเลยค่ะ ตอนนี้เรามาร้านนี้นะคะไม่รู้ร้านชื่ออะไรขายอะไรก็ไม่รู้โอ้ soft serve ไอศครีม นี่นะคะดังโกะแล้วก็ไอติมที่ละลายแล้วเพราะว่าถ่ายรูปนานมากอ่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ ชาเขียวอ่ะคุณพ่อยังไม่ได้กิน
อร่อย อร่อย
สิคะ โอ้
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อย เดี๋ยวเราลองดังโงะ เป็นดังโงะซอยซอสอ่ะ อร่อยลองดูค่ะ นี่เลยแมงกะพรุน
ไหนตกไปนี่มันต้อง น่ากลัว
ซีซาร์ นี่ลุงกลับมาอีกแล้วนี่เขากำลังมีฮานามิ experience กันอยู่นะคะ ลุงบอกเจออีนี่อีกแล้ว
ลุงบอกเจออีสามตัวอีกแล้ว
3 รอบแล้ว ฮานามิ experience เดี๋ยวเราหาข้าวเย็นกินแถวนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับเกียวโตซึ่งก็ขับอีก2 ชั่วโมงด้วยกันนะ ตะกี้ก่อนเข้ามาเขาถามว่า you มี reservation จองมาก่อนไหม หน้าซีดเลย ไม่ได้จองมาก่อนเราไม่รู้ว่าต้องจองไง แต่ว่าพอดีว่าเรามาคนแรกเราก็เลยได้เข้ามาเลย ยังไม่มีคนเลย มีแค่เรา อันนี้ก็คือเมนูนะคะ มีแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็มีเมนูนี้ เอาแบบนี้เนาะ พี่ไม่ได้ดูรีวิวมาก่อน พี่ก็เดินเข้ามาเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าอร่อยหรือเปล่า แต่ตอนนี้วิวดีมาก เต้าหู้มาแล้ว นุ่มมากเลยอ่ะ ต้องอร่อยแบบเงียบๆโหแต่อร่อยมากอ่ะ มันนุ่มละลายในปากเลยอ่ะ โอ้โห ดูค่ะ ดูหอยนี่ คราวนี้เขาก็มีหอยมาให้กิน
เขาสดจริงๆ
อร่อยมาก มันดึงมากเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะ เพราะฉะนั้นปลาจะสดมาก ข้างในก็เป็นอย่างนี้ เฮ้ย หอยกรุบกรอบยังอยากกินข้อไก่ทอดแม่ กรอบดึงกรุบอ่ะ ว้าว ได้ยินเสียงพีชไหม แกะหอยกัน อร่อยก็อร่อยมาก ยาวคมเฉียบ โอ้ได้ทั้งตัวเลยแม่ไหวไหมจ๊ะ ไม่ไหว ไม่ได้ โอ้ว้าว ตัวใหญ่มากค่ะคุณขา โอ้ยตาเหลือกเลยลูกเอ้ย พี่เป็นคนที่ชอบกินตาปลามาก ตั้งแต่เด็กแหละ อุ้ยน่ากินมากคุณเอ้ย แต่ปลาอร่อย โอ้นี่เลย
ไหน
ร้อนปลาเนื้อนิ่มมากเนาะ โอ้ว้าว ตายหาแล้วกู ไว้แต่แล้ว เยอะมาก อิ่มแล้วอ่ะ
แต่เขาให้เยอะมาก
เยอะมากทุกคนเขาตั้ง กินมาก แต่เราต้องทำให้ได้ เดี๋ยวเขาจะเสียใจ เราต้องกินให้หมดอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ นุ่มๆอ่ะ
มาแล้ว
มีอีกเหรอ โอเค มีอีก ตายแล้วมื้อนี้ นี่คือนั่งกำถ้วยมองวิวทะเลแล้วนะ คือไม่ไหวแล้วอะบอกเขาขอกล่องด้วย
ชิม
dessert มาแล้วมันคือไอติมโชเบต์อ่ะ
อืม
สดชื่นมาก เราเพิ่งออกมาจากร้านข้างหน้าร้านก็มีเขียนเลยว่าไม่สามารถกินได้แล้วเพราะว่า book นะคะ เต็มเขาไม่รับคนใหม่แล้ว คนที่นี่เขาก็บอกว่าปลาหมดทะเลเขาก็
ใช่
กูไม่ขายแล้วพอ
ไม่เหมือนกับคุณตาเลยนะ
เหมือนกับคุณตาที่ฟูจิ
No
โน่มึงออกไปไม่รับแล้ว
ปลาตอนเนี้ยมีปลาอะไรเขาก็เอาปลาตอนที่เขามีตอนเนี้ยทำ
ใช่ เพราะแต่ละคนได้ปลาไม่เหมือนกัน
แบบ ไม่เหมือนกันใช่ใช่
แล้วแต่ว่าหลังบ้านมีอะไรจับได้อะไรนางก็เอามาแปะเอาไว้ข้างหน้า ความรู้สึกคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
อืดขึ้นละ
ชูชีชูชี10 ชิ้นไหมเนี่ย
อืดขึ้นละ 10 ชิ้น ไม่ไหว
ทำไมถึงกิน10 ชิ้นคะ
โดนคุณตุ๊ก บังคับให้กิน
คุณคะดูค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย ดูค่ะพุงจะล้ำนมอยู่แล้ว หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเดินกลับไปที่รถนะ เราก็จะต้องขับรถ2 ชั่วโมงกลับไปที่เกียวโต ก็หวังว่าทุกคนจะ happy กับการมาเที่ยวแล้วก็มากิน
มาเที่ยวกับเราแล้วมากินกับเรา
ใช่ โอเคค่ะ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะคุณตุ๊ก bye bye ค่ะ
บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันเทปหน้าค่ะ
คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบ bye bye ค่ะ bye bye